แกะคลิปพัสดุกันค่ะ เราสั่งกระเป๋ามาทุกคน แล้วมันเป็นกระเป๋าที่แบบ คือตอนแรกมันฮิตมากใช่ไหม ที่มันฮิตอะมันจะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็สีดำของ Urban Revivo อันนี้ไม่แน่ใจอ่านชื่อถูกไหม คือเราอะสั่งเมื่อวานวันอาทิตย์เว้ย แล้ววันเนี้ยคือมันมาส่งแล้วว่าแบบใช้เวลา1วันถ้วนมา เรามาแกะกันเลยตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยคือเราสั่งจากช็อปไทยเลยนะ คุณลูกค้าก็ add ไลน์นะคะ คุณลูกค้าอีกแล้วอ่ะ คือติดเรียกทุกคนว่าคุณลูกค้า ทุกคนสามารถไปแบบซื้อกันได้ที่ LINE Official เขาเลยนะคะ <gasps> แกราคามันดีมาก เขามีแพทแล้วก็หัวใจตรงนี้ด้วยอ่ะ คืออะไรเขารักเราเหรอ เฮ้ยทำไมมีหัวใจตรงนี้ด้วย น่ารักนะคะ แล้วก็พระเอกของเรา อุ้ยมีถุงแบบนี้ อุ้ยผม มีถุงแบบนี้มาให้ด้วยทุกคนอุ้ยคือน่ารักอ่ะ แล้วก็ของแท้แน่นอนนะคะ สีที่เราซื้อให้ลุ้น ฉันซื้อสีอะไรมา ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ถือดื้อดื้อดื้อเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ นี่ <laughs> ซื้อสีนี้มาเพราะว่าชอบมากทุกคน มันเป็นสีแบบเดนิมจริงๆก็อยากได้สีชมพูแหละ แต่เขาบอกว่าเหมือนจะไม่มี restock แล้วนะ เฮ้ยสวยอ่ะ แก เฮ้ยมันเป็นแบบสียีนนะ ซึ่งเราอะชอบสียีนมากเว้ย คือมัน match ง่ายอะนึกออกปะ แล้วมันแบบมันเท่เว้ย เนี่ย ให้ดู detail เฮ้ยแกมันสวยมากเลยอะสวยอะไรขนาดนั้นนะเฮ้ยน่ารักอะแล้วแบบเดี๋ยวข้างในมีอะไรอีกไหมไม่มีละ มีอันนี้ เหมือนเขาจะแบบยัดมาให้มันแบบทรงตัว เฮ้ยข้างในเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่ให้ดูนะคะ แล้วก็จะมีปอกแป๊กแบบนี้ นี่เห็นนะ ปิดอย่างนี้ได้เลย อะ สวยอะไหนลองสะพายสิ เฮ้ย นี่ ว้าว สวยอะทุกคนดูดิ สวยปะ แกไปซื้อนะ 1990 สวยมากสีเดนิมนะคะ สีนี้แนะนำให้ทุกคนตามเพราะว่าใกล้หมดแล้วรีบไปนะ ก่อนที่มันจะหมดรีบไปซื้อด่วนๆ